สวัสดีครับผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีพระอัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันครับ องค์นี้เป็นเจ้าคุณวิเชียรครับ วัดหนังครับปี 2499 เนื้อเงินครับหายากมากครับ เท่าที่ผมเห็นรุ่นนี้จะมีจัดสร้างอยู่2เนื้อนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองกับเนื้อเงินครับ หายากมากครับสาย สอดสืบสายทอดตำนานครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับเป็นพิมพ์ทรงเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าหลวงพ่อครับ ผิวเดิมๆนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเขียวๆลุ้งๆนี่เป็นผิวธรรมชาติที่ดูง่ายมากเลยครับ เห็นไหมครับเขียวๆฟ้าๆนะครับเส้นสายตามร่องยันต่างๆนะครับต้องจดจำให้แม่นความคมชัดนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ ด้านล่างเขียนวัน1เดือน10ครับปีจอนี่ครับ เห็นไหมครับ บริเวณ ที่นั่งหลวงพ่อไหมครับเส้นเส้นใต้ร่องยันใต้ตั้งใต้ที่นั่งครับ จะเป็นเส้นเล็กๆคมชัดมากครับ ครับดูหน้าตาหลวงพ่อมีชีวิตนะครับ อย่าดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เส้นแหลมๆคมๆนี่ครับเป็นใบมีดโกนเลยครับ นี่ครับเป็นยันสี่ครับตรงนี้จะเป็นยันสี่ ครับเป็นเส้นคมๆไหมครับด้านล่าง นี่ครับ เขียนว่าพศ2499ครับ ครับพศอยู่นี้ครับ499บริเวณนี้นี่ครับ เห็นเส้นเส้นตรงบริเวณพศไหมครับเส้นเล็กๆนะครับ นี่ครับเส้นซ้อนตัวหนังสือซ้อนเลข4นะครับ หางเลข9ตรงนี้ก็มีครับ เลขเส้นน้อยต้องจดจำ ช่วงนี้ให้ดีเนี่ยครับเส้น แหลมเหมือนกับมีดโกนบาดนะครับ ถ้าแบบแข็งๆทื่อๆนะครับผมว่าจะเป็นของปลอมของเลียนแบบครับ นี่ครับ การเจาะหูเหรียญก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับ แบบสวยงามครับธรรมชาติ ผมจะซูมให้ดูข้างนะครับ นี่ครับการตัดข้างแบบนี้นี่ครับค่อนข้างจะบางครับแบบนี้ นี่ครับดูอีกข้างนะครับ นี่ครับตัดอย่างนี้ครับ ให้ดูด้านบนนะครับ นี่ครับบน ครับการตัด เหล็กเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ สนใจติดต่อได้นะครับ โทร 099 นะครับ 632 8915 ติดต่อทาง LINE ID ครับ นคร RC ครับ NAKORNRC นะครับ ท่านใดมีต้องการขายนะครับ ส่งได้ทางไลน์ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามทางเฟซทาง YouTube นะครับ นครราชบุรีครับยิมคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ชมกันได้เรื่อยๆนะครับ แล้วฝากกดติดตามเพจนครราชบุรีพระเครื่องด้วยนะครับ ทาง Facebook ครับ จะมีภาพเป็นภาพถ่ายภาพสตูดิโอครับ สวยๆครับ พระยอดนิยมหรือว่าเป็นพระที่ผมลงในคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันแทบจะเป็นประจำนะครับ แทบจะทุกวันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ